ได้ไหมได้ไหม
พ่อสู้สู้
เออ
พ่อสู้สู้
เออ
พ่อสู้สู้
เออ
พ่อสู้สู้
ตกปลาไม่เป็น
โอ้โห
ทำไมไม่วัดเข้ามาก่อน มันไม่ยกขึ้นมาบนตลิ่ง
วันนี้เราจะไปตกปลากัน ใช่ไหมลูก ใช่ไหม โอเคนี่
บอกสิ
ชมหน้านักตกปลามืออาชีพในอนาคต
พ่อรู้ได้เหรอว่าเรามาแล้ว
ได้ยินเสียงเสียงจะมาก่อนนี่ตัวเธอมา
พ่อ พ่อมันอยู่ในไหน
แยมเข้ามารับแยมอ่ะ
แล้วป๊อปเหรอ
เหมือนพี่
ไม่ ได้ดู ก็ได้ให้ยืนก็ได้ เอ้ายังไม่ทันเที่ยวเลย
ไปยัง ไปเลยนะ
พ่อหูหิ้วเลย แต่อย่างน้อยมันก็กินได้ ผมติดปากเลยนะ
ว้า ถึงยัง เฮ้ยดาไม่ถึงเลย ทำไมได้แยมกดได้ปะเนี่ย กดได้
นี่มาพักผ่อนตกปลาครอบครัว <coughs> นี่
พ่อมาอยู่ในกล้องเร็ว
เอาเลยลูกถ่ายไปเลย
แยมถ่าย
ดาบังแม่
ถ่าย เอาคือกระดิ่ง
เออแล้วก็ว่า ดัง
อายุ
หายไป
อยากให้ดูสีนะคะ
มาแล้วตัวแรก
จะได้ไหมเนาะ
หลุดอยู่ตรงนี้เลย
เอาแยมช่วยพ่อด้วย
ปลาตะเพียนตัวเลอะเลยเก
อ้าวไปไหนอ่ะ
หล่น
โอ้ ตกปลาไม่เป็น
โอ้โห
ทำไมไม่วัดเข้ามาก่อน มันไม่ยกขึ้นมาบนตลิ่ง ตัวใหญ่เลยเหรอ
ตัวใหญ่เลยต้องหอบฝ่ามือเลยอะ
เสียดาย อุตส่าห์ได้ปลากินเคยได้ปลาเลย
สาได้ปลากินเคยได้ปลาเลย
เราไปบอกเพื่อนแล้ว
บอกใครแม่
ปลาไปคุยกันแล้ว เธออยากกินเบ็ดนะเขาตกปลาเรา คุณยายดาเป็นอะไรอ่ะ
แม่ปลามันเกลืออ่ะ
กินเหยื่อพ่อแล้วไง
เหยื่ออะไร
พ่อเขาตกปลา มันลงไปในน้ำแล้วเหรอเธอ
ไม่รู้หามองไม่เห็นเลยอะ
มันหล่นไปตรงไหนอ่ะ
นี่ข้างหน้าเนี่ย
แล้วมันอยู่ในน้ำแบบตรงนั้น
ออก
ฮะ
เสียดายพ่อ
อุตส่าห์ได้ปลา
เพราะว่ามีกอข้างล่าง มาไม่ถึง
เร็ว ขอเร็ว
A few moments later.
โอ้ยปวดหัวว่ะเป็นไรวะ เอา เฮ้ยของจริง ของจริงเฮ้ย
มันไม่เข้าน้ำแม่
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเยม
ไม่เข้าเลยสักอย่างเลย
ไหนอะไหนโอ้โห โอ้โหแม่งดึงซะ นึกว่าปลาวาฬ
โอ้ แม่มันมีเลือดด้วยพ่อ
ไหนอะ ใช่
มีเลือดด้วย มันมีเลือดด้วย
อ้าว
มันมีเลือดด้วยอ่ะ
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม อ่าน
มันมีเลือดด้วย
บาจับเปล่า
โอ้ย
หนูขอลองจับหน่อย
ไม่ได้มันมีตัวเบ็ดอยู่เดี๋ยวตัวเบ็ดเข้ามือ
มันจะกัดไหม กัด อ้าว เฮ้ย น่ากลัวเฮ้ย
มีหนวดด้วยนะ
มันไม่มี
ปลดเบ็ดให้เนี่ยจะดิ้นทำไมเล่า
กดเบ็ดสิ เอาเบ็ดออกมาทำไมมันตัวเล็กจังพ่อ เอาเบ็ดออกมาปลาเบ็ดออกมา ปลา ดู
อี
แม่ตามมาไง
ดาไปเข้าบ้านไป ดาไปล้างตูดก่อนเดี๋ยวมาใหม่ มา
อยากจับ โอ้ได้กินนะซ้ายไอกินนะปลาปลาตัวใหญ่ปลาพ่อสู้สู้
ได้ไหมได้ไหม
พ่อสู้สู้
เออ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 
ไม่รู้ พ่อเอาปลามาถึงปลาอะไรแหละ ปลาอะไรอ่ะ
เรียกว่าปลาอะไรวะปลากระมังเหรอ
ปลากระพง ปลาม้า
รอดแห้วเจ้านี้ นี่
โอเค
ได้ปะได้เยอะแยะหมด
ไม่เอาไม่
เอาใหม่เหรอ